ถ้าดูแลประชาชนผมได้ไม่มีปัญหา ถ้าไม่กล้ารับรองเนี่ยพรุ่งนี้เช้าผมส่งเครื่องบินพร้อมคอมมานโดไปรับคนของผม
ปฏิบัติการโปเชนตง EP 1 ครั้งหนึ่งนายกทักษิณชินวัตรเคยประกาศว่าจะส่งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ บุกประเทศกัมพูชาเพื่อช่วยชีวิตคนไทยหลายร้อยชีวิต ย้อนกลับไปในวันที่ 18 มกราคม 2546 หนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ของกัมพูชา ได้ออกบทความว่านักแสดงสาวไทยกบสุวนันท์คงยิ่ง ได้พูดว่านครวัดเป็นของไทย ทั้งที่ไม่พบหลักฐานเรื่องนี้ สื่ออื่นๆ ของกัมพูชาเอาบทความนี้ไปขยายต่อจนเกิดความวุ่นวาย มีการประท้วงเผาธงชาติไทยที่หน้าสถานทูตในกรุงพนมเปญต่อมาในวันที่ 29 มกราคม ปี 2546 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ผู้ประท้วงชาวกัมพูชาได้ก่อจลาจลบุกเผาสถานทูตไทย โดยบางส่วนพยายามปีนรั้วเข้าข้างใน บางส่วนยืนถือปืนอาก้าคุมเชิง บริเวณด้านนอกมีการปล้นสะดมและเผาโรงแรมห้างร้านธุรกิจของคนไทย ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น นายกทักษิณชินวัตรได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีและฝ่ายความมั่นคงด่วน ในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของคืนนั้น พร้อมต่อสายตรงถึงนายกฮุนเซนว่า ผมให้เวลา 24 ชั่วโมง ถ้าจัดการไม่ได้ ผมจะส่งหน่วยคอมมานโดเข้าไป ก่อนจะสั่งเปิดปฏิบัติการโปเชนตง หลังจากนั้นนายกทักษิณชินวัตรส่งเครื่องบิน 430 พร้อมหน่วยคอมมานโด และชุดลาดตระเวนยุทธวิธีบินแบบจัดเต็ม ออกไปรับคนไทยราวๆ 700 คนที่สนามบินโปเชนตง พร้อมกับส่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่บรรทุกเครื่องบินรบมาเต็มลำ พร้อมกองเรือรบเต็มอัตราศึก เพื่อปิดอ่าวกัมพูชา และสั่งเตรียมพร้อมปฏิบัติการโปเชนตง 2 ที่จะส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 และเฮลิคอปเตอร์เพื่อบุกไปสกัดกั้นทันที หากสถานการณ์รุนแรงและลุกลามเกินกว่าที่ปฏิบัติการโปเชนตง 1 จะสำเร็จได้ โดยนายกทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ในเวลานั้นว่า ความสัมพันธ์เอาไว้ว่ากันทีหลัง ผมถือเรื่องศักดิ์ศรีและชีวิตรับไม่ได้ เป็นการสั่งการโดยไม่สนว่ารัฐบาลกัมพูชาจะยินดีหรือไม่ เพราะชีวิตของคนไทยต้องมาก่อน